สวัสดีครับ ผมกระผมเป็นครูฝึกให้พวกคุณในวันนี้นะครับผมจะมาจะพาทุกคนมาสอนวิธีวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการกระโดดร่มนะครับ เราดูเป็นตัวอย่างนะครับผม โอเค ไปทีละคนนะครับผม อ่ะพร้อมแล้วไปสามสองหนึ่งฮึบมาตามมาเลยครับข้างหลังโอเคครับโอเคไป ไป ไป ลงให้ดีๆนะครับผม โอ้ใช่ฉันตีลังกาลงไม่นะไอเมลอน ไม่เป็นไรเว้ยโอเคอย่างนั้นแหละครับผม โอเค อย่างปลอดภัยนะ อืม ว้าวเออเออมาครับ โอเคอืมโอเคนะครับผม ตอนนี้เราซ้อมเสร็จแล้ว โอเคครับ ขอบคุณครับ จบเพียงแค่นี้แหละครับทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe นะครับผม บ๊ายบาย